ผมไม่มีแสงดาวเลย ตกใจหมดโอ้ย เราเราไม่พอเออ มันมีคำตอบอยู่ใน stream ว่ามันไม่พอ มันเป็นคำถามที่ตั้งไว้ตอนจะขึ้นเฮ้ยอาจารย์ ให้กูพูดก่อนอาจารย์อย่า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 
風よ散れ。
โอ้ย แบบว่าเออ โอ้โห หน่วยสำรวจยุคใหม่ <laughs> อ่ะอันนี้แล้วกัน อันนี้ไม่น่าตายนะ เอออันนี้ไม่ตาย เออสูงประมาณนี้ไม่ตายต้องเจ็ดแชมเบอร์ถึงตาย
絶対に。
<laughs> โอ้สไปเดอร์แมนกูอาจารย์ยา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  โอ้โห ขอสลับตัว โหนมาเป็น โอ้โหปีเตอร์ปาร์เกอร์
昔日の影よ、我が命を果たせ。
แสนหนึ่งเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่แสนหนึ่ง ถูกใจเสียงเอฟเฟกต์แปดบิตแม่งชิบหาย ตึ้งตึ้ง เอาว่ะช่วงเวลาทองคำว่ะ Kinich สิบโลมาเลยปะล่ะทองแตกแตกอะไรล่ะ แปดสิบโอ้โห โอ้ไม่มีแสงดาวเลย ตกใจหมดโอ้ยโอ้ย ดันโจอีกแล้วกู โอ้ตาย ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นี่จะพอไหมเนี่ยแม่งเกลือขนาดนี้ โอ้โหไม่มีภาพเลยกู เออ ซี ศูนย์ พอจริงๆมันเปลืองขนาดนี้นะ ดูดิแม่งลึกแบบเต็มคาราเบล <laughs> แม่งไม่มีอ่อนไม่อ่อนโยนเลยอ่ะดูดิโอ้โหโอ้โหกว่าจะได้
マリポのキーニッチだ。よろしく頼む。依頼を出すときは報酬の額を提示してくれ。
ทำไมมันลึกขนาดนี้วะโอ้โหเต็มแบบแปดสิบแปดสิบอ่าอาวุธอาวุธแฟชั่นสวยไงสวยไม่มีภาพเลยกู อาวุธไม่หลุดก็ยังดีนะอะมะ ยังอีกเหรอโอ้โหแบบ ลึกเกินมันต้องลึกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยยังดี ก็ยังดี โอ้ยซีหนึ่งปะคะแอปเออเกลือขนาดนี้อ่าเปิดไปก็ได้อ่ะเหลือเพชรมันเหลือไง อ่ะเพชรเหลือเพชรเหลือ เฮ้ย เฮ้ย เขามาแล้วว่ะ เอาว่ะช่วงเวลาทองคำของเขามาแล้ว สิบโลไม่เสียหาย อ่าอีกสิบโลเลยว่ะ เอาว่ะช่วงเวลาทองคำของเขามาแล้วหรือเปล่า เอาว่ะกดกดกดมันแล้วกูตอนเนี้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว <laughs> รัวจัดเอาเรื่องสองตัวเลยปะล่ะ เอาว่ะเขามา เขามาจริง เอาโอ้โหมาเดี๋ยวแล้วจีนมาอะไรบ่อยๆ โอ้จีนซีสามสิบสามสิบเก้า เอามาขนาดนี้แล้วเอาไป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 สีสองสีสอง การันตีตู้หน้าอะไรไม่มีไปเลยมาขนาดนี้มันๆเลยเนี่ยกูอยากกดกาชาพอดีเลยประจัดไป กดมาให้สุดเออแล้วไปหยุดที่หมดตัวไป เออไปเลย let's go เปิดแม่งให้หมดเลย <laughs> มันโว้ยเปิดกาชาสนุกจังโอ้เย่ <laughs> อ่ะต่อไปการันตีพอดี การันตีป่ะเนี่ยน่าจะการันตีนะ เอามาสองตัวเลยได้ไหมสีสามไปเลย <laughs> คนเสียสติ <laughs> ซีหกเลยเหรอพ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 อ ชื่อคลิปอ่ะอ๋อลืมใส่คำว่า question mark เออใส่ question mark เข้าไปเปลี่ยนชื่อ stream เป็น ซี ศูนย์ แล้วใส่ question mark เข้าไปเว้ยเติมเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า ซี ศูนย์ แบบ question mark หรือเปล่านะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนมีเครดิตแล้วเออ ซี ศูนย์ หรอเออมันแบบหรอเออแต่ว่าไม่จำเป็นว่าต้อง ซี ศูนย์ ไง <laughs> ในปก ซี ศูนย์ ไม่ใช่หรอครับ ในปกไม่มี ในชื่อคลิปมีเครื่องหมาย question mark เติมเข้าไปแล้ว มันเป็นคำถามว่า ซี ศูนย์ พอไหม ซึ่งเราให้คำตอบใน stream ว่าเราไม่พอไง <laughs> เราเราไม่พอเออ มันมีคำตอบอยู่ใน stream ว่ามันไม่พอ มันเป็นคำถามที่ตั้งไว้ตอนจะขึ้นเฮ้ยอาจารย์ ให้กูพูดก่อน อาจารย์อย่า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 หรอ ตัวนี้ไม่มี fall damage หรอ
どの技も似
り寄ったりだな。
เออว่ะไม่มี fall damage จริงด้วย หรือว่ามันไม่ตายเฉพาะในใน natlan วะ เดี๋ยวก็รู้ อ่ะ
思ったより素早いじゃねえか。
เดี๋ยวก็รู้ว่าตายไม่ตาย ไม่ตาย สไปเดอร์แมนที่แท้จริงเว้ย เห็นปะ อ่ะอันนี้แล้วกัน อันนี้ไม่น่าตายนะ เอออันนี้ไม่ตาย เออสูงประมาณนี้ไม่ตาย ต้องเจ็ดแชมเบอร์ถึงตาย
絶対に。
<laughs> ได้ชีเวนด้วยตอนสิบขวบ สลาหมูป่าอะไรวะ โอ้สไปเดอร์แมนกูอาจารย์ยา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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยโห เออมึงหมุนกูหมุนหนีอ่ะมาดิ ไอ้อย่างชอบเลย เออจีกูหมุนหนีเลย
我が輩の意向は比類なきもの。今はドローンを
โอ้โห มาดิเออจับไม่ได้ไล่ไม่ทันโอ้โหโคตรเท่
払ってもらうぞ。
昔日の影よ、我が命を果たせ。
ไปเลยว้าวยาฮู ยาฮ่า สนุกเว้ย ไอ้ โอ้โหแม่งข้ามเฟสเลยโอ้โหสี่ศูนย์นะเนี่ยอย่างเวอร์ไม่มึนอะสนุกโคตรชอบเลยเท่จัด หูตัวนี้คือแบบ โคตรถูกใจอ่ะเอาจริงๆอืมอาวุธประจำตัวไม่ค่อยจำเป็นจากที่ดูกลุ่มดาวน่าจะดีกว่าอย่างนี้นาฮิดะแม่งอาจจะดีนะ อันเนี้ย อืมแล้ว buff ชำนาญธาตุให้ด้วยอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูเอานาฮิดะมา buff
捕まえた。とほ、終わりね。撤収。
それ。毛出し参上。
อืม เนี่ยนาฮิดะก็ได้แรงมะเฟืองแรงด้วย มะเฟืองคริได้ไงถ้ามีนาฮิดะ ซี สอง อ่ะ อันนี้เหรอที่อยากดูคืออันนี้ใช่ไหม
呪言、律令。
岩山八九。
はびこりなさい、知識をあなたにも。
獲物だ。
เชียแรงว่ะ <laughs> เฮ้ยแม่งก็แรงอยู่ดีโอ้โหแม่งกดไปแสนห้าเออแต่มันยิงได้ไม่บ่อยเท่าเพราะว่าปกติมันจะยิงได้สามครั้ง มันอาจจะต้องลีลาเยอะหน่อยโดยการเปลี่ยนเป็นอันนี้แทน
収拾のつかない仕事じゃないといいわ。
เฮ้ยแต่อันนี้ก็เท่นะเพราะว่าเราจะโหนสไปเดอร์แมนผ่านมะเฟืองอ่ะ
新しい情報でも聞きに行きましょう。終わりね。
ขอลองสิ
退路はない。
นี่โอ้โหก็เท่ <laughs> เออแล้วกูโหนผ่านมะเฟือง ได้ได้ได้ <laughs> แต่มันต้องโหนให้ผ่านมะเฟืองอ่ะเราต้องแบบซิกแซกนิดนึงแต่เท่จัด <laughs> อ่าเปลี่ยนเป็นไรเดนเปลี่ยนเป็นไรเดน
私についてきてください。どの目が出るかしら。
โอ้ย
逃げ道はありません。
かかったな。
เล่นได้เลยดูดิ ได้ไม่มีปัญหา
ならば
เออ
私が手当てしましょう。
เนี่ย อันเนี้ย เผลอๆก็พีคนะ
さあ踊るよ。よ。
良薬は口に命の重みを知りなさい。
獲物だ。
โอ้แต่ไม่ได้ว่ะ มัน ได้ถามว่าได้ไหมก็ก็ได้อ่ะเออก็ได้แหละ ก็ได้นะ <laughs> เออเล่นได้หมดเลยอืมอยากเล่นก็เล่น เอ่อแอดลองกด E ป้าแล้วเปลี่ยนไป Kinich ยังแอดในเมืองไฟ
はっ、風よ、散れ。
โอ้ ย นี่สินะทำไมเขาทำป้ามาแบบว่าเออ โอ้โห หน่วยสำรวจยุคใหม่
はっ、風よ。
<laughs> โอ้โห ยุคสมัยใหม่ของการสำรวจ
風よ、散れ。
อือ อือโอ้โห มันไปอย่างไวเลย <laughs> นี่คือหน่วยสำรวจที่ดีที่สุด
はっ、散れ。はっ、風よ、散れ。
ชึบเสร็จปึ๊บ ไปต่อ อืม
風よ、はっ、風よ、散れ。
属性を見下ろせん。
โอ้โหตายเหอะ
ドリフト。
คือมันปัดไปทุกที่เร็วจัด
風よ。
โอ้โห เนียนกริป จอมยุทธโคตร
風よ、散れ。
อื้อหือ
風よ。
ลื่นไหลโคตร
風よ、散れ。風よ、散れ。
โอ้โห คุณดูดิ โอ้โห
散れ。
สไปเดอร์แมนที่แท้จริง <laughs> ฟินจัด ซีหนึ่ง ซีสองไม่ได้ test ทีมันเล่นสนุกจัดเลยไง โอ้โห ไป ไป test ได้แล้วล่ะ มัวแต่เป็นสไปเดอร์แมน <laughs> หนึ่งแสนหนึ่งเนี่ยนะครับ มันเพิ่มเป็นเท่าไหร่ เอากลับไปทีมเผาไหม้ก่อนนะ ทีมเผาไหม้เนี่ยหนึ่งหนึ่งหกผมจำเลขได้อยู่นะครับหนึ่งหนึ่งหกนะ ไอ้ลูกรัก gen สาม <laughs> เล่นไปยิ้มไม่หุบเลยวันเนี้ย ลาก่อนครับฮะ นายเนี่ย หมดยุคแล้วล่ะ
五時の炎。
อ่ะ test อีกทีหนึ่งนะ ผมจะ test damage ปึ๊บป้ามหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคปลดดาวหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหลังจากที่เหวี่ยงแล้ว ความเร็วในการวิ่งเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ยอย่างไวเลย โอ้โหซอยยิกเลยสองลมกับอัพจีนไหมแล้วกลางคืน เอาละกู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สองลมกับบัฟจีน ต้องไปหาตีมอนสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยววิ่ง ตัวนี้ไม่โคตรคอนเทนต์
今回は大物が釣れたようだ。
もう逃げんのか？
โอ้แก๊สแก๊สแก๊ส เป็นตัวที่แปลกดีอะตัวละครอื่นมันก็คือแบบปลดปลดดาวอะไรก็ test damage ใช่ไหม อันนี้คือปลดดาวมาเสร็จปุ๊บแม่งมีอะไรฮาๆมาให้ test อีกเยอะเลย
俺が守るよ。
โอ้โห damage บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้ว หกสิบหก เค เพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ ก็คือ damage ตอนยิงปกติอ่ะไม่ได้เพิ่ม แต่ว่าตอนยิง cannon อ่ะตอนกดปืนใหญ่ยิงอ่ะ ตอนเกรดเต็มก็คือจะแรงมากบวก crit damage ร้อยหนึ่ง อ่ะ ซี สอง ดอกแรก ลดต้านไม้สามสิบ อาจารย์เอาเมื่อไหร่จะเงียบเอ่อบวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย แหกปากแข่งกับกูเหรอ ไม่หยุดสักที มันพูดไม่พักเลย
かかったな。
แสนหกเป็นสองแสนหก เค ยังไม่มีเบนเน็ตนะสองแสนหกเพิ่มมาอีกแสนหนึ่งเป็นสองแสนหก อ่ะทีนี้เดี๋ยวลอง buff เบนเน็ตด้วยฮิตแรกจะยิงประมาณเท่าไหร่ สี่แสนสอง มีหน้าคนที่ ซี หก มันถึงยิงทีเดียวเป็นล้านอ่ะ อ่ะโดยสรุปก็คือ อีกรอบตัวละครนี้สอบผ่านในทุกแง่มุมนะอ่าพูดย้ำอีกหนึ่งรอบ อ่าข้อดีอย่างแรก เรื่องการสำรวจอ่ะอ่าไล่มาแต่การสำรวจเลยสำรวจใน natlan เนี่ยคือชนะเลิศที่หนึ่งเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันโหนสองรอบได้นะครับแล้วก็ เอ่อนอกจากจะโหนสองรอบได้แล้วเนี่ยมันยังเปลี่ยนตัวกลางอากาศได้ซึ่งได้ test ให้ดูไปแล้วอันนี้เนี่ยเป็น mechanic ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับการประจนภัยใน natlan คือแบบเล่นสนุกเล่นเพลินมากแล้วก็สะดวกสบายโคตรๆส่วนเรื่องของการเป็นตัว damage สอบผ่านเพราะว่าแรงมากจริงๆตั้งแต่ ซี ศูนย์ damage หายห่วงเลยทีมเผาไหม้เล่นได้ Burgeon เล่นได้ตามที่เกมดีไซน์มาส่วน ทีมอื่นๆที่ไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้เล่นแต่สามารถทำได้ก็คือได้หมดเลยที่สามารถเล่นกับไม้ไม่ว่าจะเป็น Hyperbloom เอ่อ Spread Excavate นะครับหรือว่าจะเป็นเล่นกับ Nilou ที่เป็นมะเฟืองพิเศษก็ยังเล่นได้ ถือว่าโอเคเลยนะก็ใครที่แบบเอ้ยผมไม่ได้ทำตัวมาเล่นเผาไหม้เลยจะเอาไปเล่นกับทีมเดิมๆเล่นได้ไหมเล่นได้เพียงแต่ว่ามันจะเก็บ stack ช้ากว่า จากปกติยิง cannon ได้สามครั้งแบบสบายๆทีนี้เนี่ยมันจะยิงได้ประมาณสองครั้งสามครั้งนี่มันจะปิ่มๆมากอ่ะบางทีอาจจะยิงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็ สบายๆกับการที่จะเอาไปเล่นกับทีมอื่นนอกจากทีมเผาไหม้หรือ Burgeon ใครยังไม่ได้ปั้นตัวละครไว้ก็เปิดตัวนี้มาเล่นได้เลยถ้าขอแค่แบบมีอะไรที่มันเล่นกับไม้ได้ ค่อนข้างได้หมดนะครับแต่ว่าเปิดโต้จะไม่ work นะเพราะว่ามันไม่ได้นับ เป็น Impact Damage ปกติมันเป็น Damage skill ธาตุมันก็เลยต้องยอมรับว่าเปิดโต้ใช้ไม่ได้ แต่ว่าตัวอื่นใช้ได้ซิงชิวเย่หลานนะครับโทมะใช้ได้โทมะนี่คือดีมากๆสำหรับการเล่นทีมนี้ทดสอบไปเกือบหมดแล้วส่วนอาวุธก็ดีมากๆตรงที่ว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยมันดีกว่าอันอื่นที่ ซี ศูนย์ เนี่ยแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมันไม่ได้แรงกว่ากันมากเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติเล่นมีโล่อยู่แล้วเนี่ย Unforged ถือว่าใกล้เคียงมากแล้วก็ Wolf Gravestone ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันให้ Attack ค่อนข้างเยอะชดเชยในส่วนของ buff damage ตรงนี้ได้ แต่ว่าจะเล่น Unforged เนี่ยต้องมีต้องมีต้องมีโทมะนะมีโล่หรือว่าจะเล่นจงลี่อะไรเงี้ยนะครับควรจะมีโล่ไม่งั้นมันจะไม่ work ถ้าใครมีพวก Unforged หรือ Wolf Gravestone ขัดเกินสามหรือสี่ขึ้นไปมันจะเทียบเท่าอาวุธประจำตัวหรือแรงกว่าอย่างที่ Wolf ขัดห้ากับ Unforged ขัดสี่เนี่ยแรงกว่าอาวุธประจำตัวแล้วถ้าใครมีพวกนี้ขัดเยอะๆอยู่เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยส่วนดาบของเดียาก็ใช้งานได้นะ เปลี่ยนมันให้ crit rate เยอะเราสามารถเปลี่ยนตัวหัวเป็น crit dam ได้แล้วก็ทำ crit ร้อยได้เหมือนกันถ้าดาบนาเวียเนี่ยมันอาจจะต้องมีการทำตกผลึกเพิ่มเติมถึงจะได้ buff เต็มที่ไม่งั้นมันจะเบากว่าประมาณนี้ส่วนสี่ดาว Serpent Spine ดีมากผมยังไม่ได้ลองอันเดียวก็ที่น่าลองอีกอันนึงเนี่ย ก็คืออาวุธ craft ประจำเมืองผมไม่แน่ใจว่า Serpent Spine ขัดห้ากับอาวุธ craft ประจำเมืองอันไหนแรงกว่าอันนี้ต้องให้แชทตอบละ เบากว่าประจำตัวนิดเดียวแต่ได้ crit rate เยอะกว่านะ แต่คุณต้องเล่นแบบไม่โดนตีนะคือมีโล่โทมาแล้วไม่โดน damage อะแล้วแบบมันจะเก็บ stack เต็มได้ตลอดมันให้ boost damage เยอะมากแล้วเราสามารถเปลี่ยนไป crit dam เพื่อทำให้ damage เนี่ยมันใกล้เคียงหรือสูงกว่าผู้ประจำตัวได้ด้วยซ้ำถ้าเรา balance stat ได้เท่าๆกัน ส่วน artifact ตัวละครนี้เนี่ย ก็ใส่เซตใหม่ได้เลย นะครับอ่า ก็ใส่เซตใหม่ได้เลยเพราะมันให้ crit ถึงสี่สิบถ้าใครมีแล้วก็ใส่เซตใหม่ได้เลยนะ ส่วนใครไม่มีเนี่ย ตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นเอาแบบ mix mix อะนะ ก็อาจจะต้องเป็นสองไม้สองโจม อืมถ้าในมีคนใส่สี่ไม้แล้วนะ เพราะตัวนี้ไม่ใช้ชำนาญอาจจะสองไม้สองโจมก็ได้ เอาแบบ mix ง่ายๆเซตสองอะ สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีเซตใหม่ยังฟาร์มไม่ได้อย่างเงี้ยเออหรือว่า เซต Burning ที่เป็นเซตของเอมิลี่อะครับ เซตเอมิลี่อะที่เพิ่งมา ไม่นานเซตนี้ก็ได้ เซตนี้มันได้โจม กับได้ความเสียหายติดจากติดไฟแต่อันเนี้ยถ้าคนจะเล่นเซตนี้คือคนที่เล่น Burning นะ Lava Walker ได้ไหมถ้าเล่น Lava Walker ก็คือต้องเล่นเผาไหม้ ให้มันติดไฟตลอดได้เหมือนกัน Lava Walker ก็ได้เซตเก่าเลยนะ Lava Walker เซตแรกเซตแรกเลยอ่ะ อืมหลายเซตอยู่ครับอันที่อันไหนบวกโจมโบนัสไม้แบบ mix เซตสองใช้งานได้ ส่วนกลุ่มดาว damage เช็คไปให้แล้วเมื่อกี้ ตอนยิง cannon หนึ่งร้อยสิบ เค เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เค ที่ ซี หนึ่ง แล้วเป็น สองร้อยหกสิบ เค ที่ ซี สอง นะครับ แต่ว่าไอ้ที่เพิ่มมา หนึ่งแสนเนี่ย ที่ที่ Glass Cannon แรกเนี่ยมันได้แค่ฮิตแรกนะ ปกติเรายิงได้สามดอก ดังนั้นเนี่ย ซี หนึ่ง เนี่ยให้ damage เฉลี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ย คุ้มค่ามากๆ ในขณะที่ ซี สอง เนี่ย มันทำให้ต้านทานไม้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีคือมันได้ damage โดยรวมต่อ rotation เพิ่มขึ้นจากการยิงจิ้วๆด้วย แต่ว่า damage ที่มัน spike ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นฮิตแรกที่เหมือนได้ burst เพิ่มเติมขึ้นมาฮิตหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหม ผมมองว่า ซี สอง ถ้าเทียบกับ ซี หนึ่ง นะ ผมรู้สึกว่า ซี หนึ่ง มันแรงพอแล้ว คือมันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ cri dam ตรงนี้เพิ่มมา สาม ดอกในการเล่นต่อหนึ่ง rotation จากแสนหนึ่งเป็นแสนหกสามดอก ถ้ารวม buff อื่นๆเข้าไปด้วยมันก็ได้มากกว่านั้นนะครับ อ่า แล้วมันได้วิ่งเร็วด้วย ผมได้ผมชอบตรงเนี้ย อ่า ได้วิ่งเร็วด้วยค่อนข้างดีตรงเนี้ย ชอบ Kinich อัพ skill อย่างไร Kinich อัพหนักที่ skill ธาตุจริงๆแล้วอาจารย์แม่ง งั้นๆนะ มันเหมือนแบบเพิ่มกราฟิกสวยๆขึ้นมาเฉยๆอะคือมีความรู้สึกว่าเหมือนอาจารย์แม่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ยิงแม่งก็ไม่ค่อยจะโดน จริงๆแล้วที่มีที่เราใช้จริงๆคือ skill ธาตุ skill ธาตุลงมงไปเลยตัวเนี้ย อาจารย์อะไม่อัพยังได้เลยนะ <laughs> กำลังคิดอยู่ไม่อัพไปแม่งก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ตรง concept ไม่ค่อยช่วยอะไรบ่นอย่างเดียว <laughs> กดออกมาพูดอย่างเดียวไม่ได้ไม่ไม่ค่อยทำอะไร แต่ Kinich ที่ผิดคาดนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเอามันมาโหนแบบสไปเดอร์แมนสนุกสนุกแล้วก็ damage อาจจะกลางๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนแรกก็ดูเวียนหัวด้วยนะ แต่ตอนสุดท้ายเล่นไปเล่นมากลายเป็นว่ามันสนุกว่ะ เออ สนุกแฟชั่น แล้วก็เล่นง่ายนะครับ ได้บ่ง damage ก็ดี ทีมก็เล่นได้เยอะ ของทดแทนก็มีเยอะ กลายเป็นตัวที่ปั้นไม่ยากเท่าไหร่สะดวกสบายดี ยิ่งอยู่ natlan นี่คือก้อสำรวจเลย เล่นมันมาก มึนไหมไม่ครับ Kinich นี่ต้องยอมรับว่าไม่มึนเท่าที่คิดนะ ตอนแรกมีคนมาบอกว่ามึนเนี่ย ผมเล่นไปก็ไม่นะ แค่รู้สึกว่ามีจังหวะโดนกระชากหัวตอนที่เวลาสลับตัวมอนเยอะๆอะสมมติฆ่าตัวหนึ่งเสร็จแล้วมันกระชากไปอีกมุมหนึ่งกระชากไปอีกมุมหนึ่งแต่ถึงขั้นมึนไหมก็ไม่นะ ไม่ถึงขั้นมึน ดูพลิ้วแล้วดูสนุกดีมากกว่า แต่รำคาญไหมรำคาญ <laughs> รำคาญอาจารย์ยังอยู่อีกเหรอ จะไปแล้วเนี่ยเออนี่เล่นเพลินจัด รู้ไหมในใจวันเนี้ย โห มาเล่น Kinich เหรอ เริ่ม stream ทุ่มสิบห้า อย่างมากก็ไม่เกินห้าทุ่มก็คงปิด stream แล้ว นี่จะตีหนึ่งแล้ว โอ้โห นั่งเมาส์เพลินจัด อ่ะ ปานอนดีกว่า ฝันดีครับ ฝันดีครับ ฝันดีทุกคนนะ ฝันดีทุกคนครับ เจอกัน stream หน้าจ้า กับ Genshin Impact เนอะ Good night อาจารย์ยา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 